เส้นทางนี้แม้ว่าฝันมันจะเลือนลางและมันคงง่ายที่ยอมแพ้ไปตัวตนของเราไม่มีฝังลึกลงในใจไม่มีวันที่มันจะเปลี่ยนไป
กราบสวัสดีเพื่อนชาวเกมเมอร์ที่เคารพรักทุกท่านวันนี้คุณอยู่กับผมในเกม SD Gundam Capsule Fighter Online อีกแล้วนะครับผม ซึ่งวันนี้ผมนะเราก็อยู่กับรายการส่องตัวละครอีกเช่นเคย <laughs> มันคือการส่อง skill นั่นแหละอ่ะแล้วก็ตัวละครในวันนี้ที่ผมนำมาเนี่ยก็คือ Gundam Rose ผมนะ Super Mode Rank AS นั่นเอง แล้วก็ตัวละครตัวนี้เนี่ยผมบอกครับว่ามันไม่ธรรมดาเพราะว่ามันมีอยู่2โหมดผมนะโดยการ แต่ว่าตัวนี้เนี่ย เวลาเข้า Super Mode เนี่ยมันต้องมีเงื่อนไขผมนะ แล้วก็สีของตัวละครเนี่ยก็จะเปลี่ยนไปผมนะ เป็นสีทองอร่ามเป็นสี gloss นั่นเองไงสวยงาม แต่ว่าเมื่อเราอยู่ใน normal mode เนี่ยเราสามารถที่จะตกแต่งสีได้ผมนะ ก็สีที่ทุกคนเห็นในตอนนี้เนี่ยก็เป็นสีผมทำการบิวขึ้นมาผมนะ แล้วก็ลงเครื่องเงาไปที่ 60% นั่นเอง เป็นไง สวยไหม ดาบของเขาก็สวยเหมือนกันนะแต่ว่าเมื่อเข้าสู่ super mode เนี่ย สีเนี่ยจะไม่มีผลแล้วนะ <laughs> มันจะมีผลแค่เคียงเงาผม นี่เห็นไหมอ่ะ ก็ประมาณนี้เลยครับผม อ่ะ เรามาดู skill แล้วก็อาวุธของ Gundam Rose Super Mode กันดีกว่านะว่ามันมีอะไร เริ่มจาก skill ที่หนึ่งผมก็เป็น buff damage ผมนะที่สามารถที่จะเพิ่มพลังโจมตีขึ้นมานิดนึง แล้วก็ skill ที่2ผมนะ เมื่อ HP ต่ำกว่า 85%เนี่ยก็จะเข้าสู่ร่าง super mode ผม เมื่อเข้าสู่ร่าง super mode เนี่ยอัตราการ boost แล้วก็การป้องกันเนี่ยจะเพิ่มขึ้นนั่นเอง แล้วก็ skill ห้ามไม่ตายผมนะเป็นแบบ Special AOE ผมนะก็คือยิงโดนศัตรูแบบรูปแบบกลุ่มนั่นเอง แต่ว่าหากโดนแบบกลุ่มเนี่ย damage จะแชร์ผมนะ แต่ถ้าเรายิงศัตรูแค่หนึ่งเป้าเนี่ย มันจะเป็น damage แบบว่า 100%เนี่ยจ๋าๆเลยผมถือว่าไม่ธรรมดา ในส่วนของอาวุธผมนะก็จะมีอาวุธระยะประชิดเป็นคาราเวียนใช่ไหมเป็นดาบที่เขาถือตรงนี้ผม แล้วก็เป็นไวแคนนะผมนะปืนที่ติดอยู่กับส่วนหัวผมเป็น damage ระยะกลางนะ แล้วก็อาวุธ funnel ผมนะ เป็น Rose Bit นั่นเอง ก็ถือว่า ดอกกุหลาบโจมตีนะผม <laughs> เป็นไงสวยจัดๆ ในส่วนของ status เนี่ย เรื่องของ พลังโจมตีและป้องกันเนี่ย จะสูสีกันเลยผมนะ แต่ถ้าเราวัดกันดีๆเนี่ย พลังโจมตีจะสูงขึ้นมานิดนึง แล้วก็ที่เด่นก็คือตัวนี้จะเป็นเรื่องของค่าว่องไวนะ ที่จะให้มาสูงมาก กับท่าไม้ตายผมนะ ถือว่าได้ไอ status ของตัวนี้เนี่ย มันคล้ายๆกับตัวของแม็กเตอร์เลย แต่ว่าแม็กเตอร์รู้สึกว่าเกราะเขาจะมีน้อยกว่าตัวนี้นะ ผมรู้สึกอย่างนั้นแหละ มา ทีนี้เรามาดูในโหมดที่ 2 มาผมนะนั่นก็คือร่างของ Super Mode ใน Super Mode เนี่ยอาวุธก็จะมีการเปลี่ยนไปผมนะ ก็ดาบก็ยังคงเดิม ที่เปลี่ยนไปก็คือไวแค่จะหายไปผมนะจะใช้เป็นHyper Rose ตัวผม ก็คือการปาดอกไม้แล้วก็ระเบิดนั่นเองผมนะ แล้วก็ท่า3เขาจะเป็นแบบ combo ผมนะ combo ดาบนั่นเอง แล้วก็ที่สำคัญก็คือในโหมดนี้เนี่ย status จะเห็นความแตกต่างได้ชัดเจนผมนะ นั่นก็คือเรื่องของ damage จะลดลงมานิดนึงผมนะ ป้องกันก็ถือว่าค่อนข้างเยอะผมนะ แล้วก็ เรื่องของ movement หรือการเคลื่อนที่เนี่ยก็ยังโดดเด่นอยู่เช่นเดิมผมส่วนท่าไม้ตายเนี่ยก็จะเปลี่ยนไปเช่นกันผมนะจากครั้งก่อนเนี่ยจะเป็นการโจมตีแบบรูปแบบกลุ่มใช่ไหมรอบนี้จะเป็นเป้าเดี่ยวผมนะเพราะงั้นท่าไม้ตายที่ให้มาเนี่ยมันเลยเยอะไงแล้วก็รุนแรงกว่าเดิมครับผม อ่ะเรามาดูการเคลื่อนที่แล้วก็การออกอาวุธของ Gundam Rose Super Mode กันดีกว่านะว่าอาการเนี่ยมันเป็นอย่างไร โอเค เริ่มจากการเคลื่อนที่ผมนะ นี่จะเป็นการเคลื่อนที่แบบว่าเดินกับพื้นผมนี่เห็นไหม ตัวนี้นี่เขาจะไม่ใช้รูปแบบการลอยตัวใดๆผมนะเห็นไหม ไง เวลาเดินก็ประมาณนี้ผมนะ มันก็ดูเท่ดีผมนะตัวนี้ไม่ดูแอดเบลนะแต่ตัวนี้มันดูแบบเท่ๆอ่ะ โอเค ทีนี้ เรามาดูการ booster กันบ้างผมนะ นี่ดูต้อง boost แบบนี้เฮ้ยก่อนดูการ booster ดูการเปลี่ยนอาวุธก่อนดีกว่ามา เริ่มจากการใช้ดาบผมนะนี่ ดาบของเขาเนี่ยจะเก็บไว้ที่เอวผมนะเห็นไหม ดูตรงเอวนะ เห็นไหมเนี่ยดาบเก็บอยู่ตรงนี้ผม เวลาดึงดาบเนี่ย มา ส่วนนี้จะหายไปผมนะเห็นไหม แล้วก็เข้าโหมด2เนี่ยจะเก็บดาบผมนะส่วนโหมด3เนี่ยเขาจะเรียกรถบิดออกมานี่อย่างเท่โอเค ทีนี้เรามาลอง booster กันบ้าง boost ไปด้านหน้า boost ไปหน้าค่อนข้างสวยผมนะ boost ไปด้านหลัง นี่ ผมว่าตัวละครที่มันมีไอบิดเนี่ยเวลา boost เนี่ยผมว่าตัวของคิวเบเล่ทำดีนะมันสวยงามกว่า ต่อไปก็ซ้ายขวาผม นี่คือซ้ายขวาของการ boost ของผมนะ ทีนี้เราเปลี่ยนมุมกล้องกันบ้างผมนะเริ่มจาก การ boost ไปด้านหน้า นี่ ไง ว้า โอ้โหงามจะจัดเลย boost ไปด้านหลังผม เฮ้ยมันสวยนะ ผมว่าการ boost ของตัวนี้มันทำออกมาดีมากผม ว้า อันนี้ใช้ตัวของผ้าคลุมบล็อกได้ โอเคเรื่องของการ booster เนี่ยมีประมาณนี้ผมนะต่อไปเป็นการสู้ด้วยอาวุธบ้าง เรามาดูอาวุธที่หนึ่งกันบ้างผมนะ โอ้โห damage ตัวนี้เป็นรูปแบบ normal อ่ะมันจะไม่มี damage พื้นแตกผมนะเวลาฟันเนี่ยก็หลายฮิตอยู่เช่นกัน1 2 3 4 5 6 <laughs> ประมาณ6ไหม เอ้ย6ฮิตโอ้โหนะให้เยอะเหมือนกันเนี่ย ว้า ก็ถือว่าดีผมนะ ต่อไปอาวุธที่2ผมนะไว้แค่นั้นเอง อันนี้คือ1คลิกก็ผมนะลดประมาณนี้ สามารถกดคลิกค้างได้ คือเวลายิงแล้วเนี่ยมันจะไม่ reload นะเราจะต้องยิงให้หมดก่อน ยิงหมดปุ๊บแล้วมันก็จะทำการ reload นั่นเองเห็นไหม แล้วก็อาวุธที่3ผมนะก็คือ funnel โรสบิท เป็นไง โอ้โหคือโรสบิดเนี่ยมีข้อดีก็คือว่า เวลาคนที่ยิงไม่แม่นเนี่ยมันจะช่วยทำ damage ได้ดีผมนะเพราะว่าแค่คลิกให้โดนมันก็บินไปหาแล้วแต่ว่าโรสบิดเนี่ย สามารถถูกทำลายได้นะโดยการที่เราเอาโรสบิดเนี่ยพุ่งไปชนกำแพงหรือไม่ก็ยิงเองยิงด้วยไวแคนนี่แหละหรือไม่ก็ยิงด้วย beam ผมนะถ้าใครแม่นพอ มา เมื่อกี้เราเห็นโรสบิดไปแล้วใช่ไหมต่อไปเราไปโจมตีศัตรูดีกว่าด้วยไวแคน นะเสียงไวแคนนี่ยังคงเพราะเหมือนเดิมผมนะ ต่อไปเป็นอาวุธแรกครับผม ผมกะจะฟัน2ตัวเมื่อกี้โลกมากไปหน่อย ค่อนข้างรุนแรงผมนะ แล้วจากที่สังเกตเนี่ย เวลาใช้นะ อันนี้ถ้าไม่ตายเนี่ยมันจะเหลือโรดบิดแค่อันเดียวแต่ว่าถ้าเราใช้53เนี่ย นะ มีหลายตัวหลายตัว ทีนี้เราลองดูถ้าไม่ตายบ้างผม
全範囲攻撃ですね。準備完了です。
นะสวยงามไหม นี่คือระบำของโรสบิดด้วยผมนะ ก็ สวยงามประมาณนี้ด้วยผม ซึ่งถ้าเราจะเข้า super mode เนี่ยเราต้องเข้าในโหมด arena นะถึงจะได้เห็นผลเพราะงั้นเราเข้าย้ายไปโหมด arena เลยละกัน มาเดี๋ยวเรามาลองใช้ Gundam Rose super mode ดูครับว่ามันจะเป็นยังไงไม่รู้จะเข้า super mode ได้หรือเปล่านะต้องลุ้นอีกทีนึงแล้วกัน มันยากมากผม เพราะว่าทุกคนเนี่ยเขาเล่นเก่งมากไง ต่อไปก่อนละกันฟันเนล ทำงาน
機体が撃墜されました。
เฮ้ย เทิร์นเอมาเฮ้ยเพราะเลย มันทำ
このままでは
MCA ใส่เรา
危険です。
มี counter attack เลยจ้ะ โอเคเราถอยมาอยู่ไกลมากผมนะหาที่บังก่อน เฮ้ยแตก
敵軍を撃墜しました。
ไง
敵軍を撃墜しました。
สวย โอ้โหมันเปลี่ยน
大丈夫。自軍機体が撃墜されました。ああ、
โอ้โหมันเปลี่ยนปืนไม่ทัน อีกนิดเดียวเอง
もうダメです。
โอเคน่าจะเข้า super mode ได้ละ
きっとうまくいきます。敵軍を撃墜しました。
เคาะไปหน่อยสิหนู เออ เกรดไม่ขึ้นครับ
敵軍を撃墜しました。自軍機体が撃墜されました。
Super mode อ๋อเลือดไม่ลดไง เลือดลดแล้ว โอเค super mode มาผมบูยังจ๋าๆเลยละกัน ท่าสองเนี่ยเป็นบาซูก้านะ
大丈夫ですか？
ท่าสองของเราคือบาซูก้า Ulti
一発逆転の先です。
เจอ ulti ไป นี่แหละ สวงสวรรค์พายุดอกไม้ นี่ดอกกุหลาบ
敵軍を撃墜まだ諦めてはいけません。
คือท่า2ของ super mode เนี่ยมันจะเป็นการปาดอกไม้ผมนะอาวุธคล้ายๆกับบาซูก้า
敵軍を撃墜しまきっとうまくいきます。
ส่วนท่า3เนี่ยมันจะเป็นดาบที่พุ่งไปผมนะแล้วก็เอฟเฟกต์ก็คือติด boost down นั่นเอง
敵軍を撃墜しました。
แอ๊ก เฮ้ยภูเขา <laughs> เทิร์นเอ็นมาเนี่ย ตอด เรียบร้อย ไม่น่าจะรอด ดีนะที่ยังเข้า super mode ทันนะ ก็ดีอยู่ โอเคผมนะก็จบแล้วนะสำหรับกันดั้มโรสที่เรานำฝากกันวันนี้เป็นยังไง หลายคนก็อาจชื่นชอบผมนะเพราะว่าอันนี้เนี่ยเป็นร่างของ super mode ผมซึ่งตัวนี้เนี่ยเวลาอยู่ในโหมดแรกนะมันจะเป็นอาวุธที่สามารถต่อศัตรูได้ผมนะไม่ว่าจะเป็นระยะกลางหรือระยะไกลแล้วก็ที่สำคัญก็คือไอ้ตัวนี้จากที่ผมได้ลองเนี่ยผมค่อนข้างชอบท่าที่3นะก็คือโรดบิดเนี่ยมันเล่นง่ายผมแล้วก็มันสามารถต่อศัตรูได้นั่นเองส่วนในโหมด super mode เนี่ยอันนี้จะลำบากหน่อยเพราะว่าจากโรดบิดเนี่ยมันจะกลายเป็นโรดบาซูก้าผมซึ่งบาซูก้าเวลาเราจะยิงแต่ละทีเนี่ยให้โดนเนี่ยค่อนข้างจะต้องกะจังหวะแล้วก็ กะการเคลื่อนที่ของศัตรูด้วยผมนะเพราะงั้นอาจจะต้องลำบากหน่อยละกันโอเค ก็เพื่อนๆคิดเห็นกันอย่างไรก็คงต้องว่ากันอีกทีผมนะแต่สำหรับวันนี้ก็คงไม่มีอะไรจะฝากแล้วขอตัวลาแต่เพียงเท่านี้ผมบ๊ายบาย กันพาของตัวนี้เนี่ยมันออกมาน้อยนะ น่าเสียดายเหมือนกัน
ความรักที่เรามีอยู่ส่องประกายสาดไปที่ฟ้าฟ้าไกลโลกที่เจอตอนนี้แม้ว่ามันเลวร้าย ก็จะทลายลงไปด้วยรักที่เรามี